สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่เป็นความรักราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram นะคะ Facebook ข้อความความรักผู้อ่านจะพยายามเข้าไปอย่างสม่ำเสมอถ้าไม่ติดภารกิจ Instagram สำหรับท่านใดอยากจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคลวัตถุมงคล กดติดตามได้เลยนะคะผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้า ก็อาจจะมีจำนวนจำกัดแล้วก็มาเป็นรอบๆสำหรับบางชิ้น ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like แชร์ และกระดิ่งค่ะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสลับกันได้ Time Frame คลาดเคลื่อนค่ะ รับชมควบคู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมแล้วก็ตามของแบบ Channel นี้ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู Energy โดยรวมทั้งหมด แล้วก็เริ่มจากสี่ประเด็นเหมือนเดิมนะ ความรักที่เป็นประเด็นโสดไม่ชัดเจนคนมีคู่ ขอทราบ Energy ความรักราศีพฤษภกุมภาพันธ์ขอข้อความจาก Angel สำหรับคุณค่ะ ขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณนะคะ เอาล่ะ เริ่มกันเลยราศีพฤษภ True Love กรี๊ดได้ค่ะ <laughs> You ready คุณพร้อมแล้วที่จะได้พบกับรักแท้นะคะ Say no Say no ให้กับเรื่องราวเดิมๆ หรืออะไรที่มันไม่ใช่ของคุณนั่นแหละนะแล้วก็เตรียมที่จะต้อนรับ True Love รักแท้คู่รักที่ไม่เป็นไม่ที่ไม่ได้เป็นประเด็นในช่วงเวลานี้คนที่คุณดิวด้วยเนี่ยคุณมีความรู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นรักแท้นะ แม้ว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกยังไม่มั่นใจหรือว่าบางท่านแผนการเรื่องอนาคตเรื่องแต่งงานอาจจะยังไม่ได้คิดถึงหรือว่านึกถึงแต่ว่าแน่นอนหลักคนคนนี้คือ True Love ของคุณนะ You ready คุณพร้อมแล้วสำหรับสิ่งใหม่ๆนะคะสำหรับโชคดีที่กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ Energy เนี้ยเป็น Energy ของ Energy ของความโชคดี ความสมหวังเนาะ Let the magic happen นะคะ เปิดโอกาสให้ชีวิตคุณได้พบเจอกับปาฏิหาริย์ได้เลยนะคะ อาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบไม่คาดฝัน ซึ่งเป็นเรื่องราวดีๆ ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วก็คู่ควรสำหรับคุณนะ ใครอย่ามาบอกว่าชีวิตเราทุกครั้งนะ พอเวลาที่มีใครทักคุณว่ามันไม่ดีแล้วคุณก็จะคิดว่าไม่ดีตามปากเขานั่นถือว่าเป็น mindset เดิมๆผู้อ่านอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณควรจะรับไว้ สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือ คุณจะต้องกำหนดโชคชะตาด้วยตัวคุณเองนะ อย่าไปให้โชคชะตาของคุณเนี่ยห้อยติดอยู่กับปากใครนะผู้อ่านจะบอกทุกครั้ง ดังนั้นการอ่านของ channel นี้เราจะมีแต่คำแนะนำ ใช่ มันจะต้องตรงประเด็นเสมอกับชีวิตคุณ แต่ในอนาคตมันก็จะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่คุณคู่ควรด้วยเนาะ ถ้าไม่รู้จักมองหาสิ่งดีๆนับตั้งแต่วันนี้ บอกเราว่ายาก ชีวิตคุณจะยากและคุณจะเหนื่อย เอาละ Main Energy สำหรับทุกๆประเด็นค่ะ ได้แล้วเทพธิดาพระจันทร์นั่นเองนะ Goddess of the Moon เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่พักหายเหนื่อยแล้วก็เตรียมรับสิ่งดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอทราบความรักที่เป็นประเด็นค่ะ คู่ที่เป็นประเด็นออกมาเป็น The World มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คนโสด คนโสด Hanging Woman สถานะไม่ชัดเจนค่ะ Three of Cups อีกหนึ่งใบสำหรับคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นค่ะ Five of Swords เรื่องราวที่ไม่สบายใจน่าจะจบลงแล้วแหละเนาะระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องให้ต้องคิดกันนะถึงอนาคตข้างหน้าอยู่พอสมควรทีเดียว อ่ะ มาถึงคู่ที่เป็นประเด็นดูซิอืม ที่ True Love you ready อ่าแต่ The World มันขึ้นออกมาว่าคุณหลุดพ้นจากวังวนเดิมๆ มองดูเหมือนประเด็นจบลง แล้วคุณเริ่มต้นกับ New Love รักครั้งใหม่ที่เป็น soulmate ของคุณมากกว่านะ เพราะคุณอาจจะ say no ให้กับคนที่เป็นประเด็นอยู่ในเวลานี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ The World ขอดู energy ตัวคุณตัวเขาภาพรวมทั้งหมด โอเค ตัวคุณเป็น Two of Pentacles ขอดู energy ตัวเขาค่ะ ตัวเขาเป็น Five of Swords ขอบทสรุปอีกหนึ่งใบค่ะ King of Cups คุณน่าที่จะหลุดพ้นจากวังวนเดิมๆแล้วนะคะ มันอาจจะมีคิดถึงเรื่องเขาบ้าง แต่ความคิดถึงเนี่ยมันเป็นไปในลักษณะที่ดูสถานการณ์โดยรวมเรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันจบลงเพราะอะไรอะไรประมาณนี้มากกว่า ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ผู้อ่านมองดูตัวเขาอาจจะอยู่เงียบหายไปเลยก็ได้ หรือว่า เขาอาจจะมีอะไรบางอย่างซึ่งไม่ได้บอกคุณเนาะหรือก็อาจจะมีคนมา พูดคุยหรือว่าสื่อสารกับเขาระหว่างนั้นด้วยก็เป็นไปได้ แต่ energy ของความคิดถึงมันยังมีอยู่ เขาคิดถึงคุณนะคะ อยากที่จะติดต่อสื่อสารกลับมา ตัวคุณเองคุณมีเกณฑ์การ move on แล้วก็มีเกณฑ์ว่าจะได้พบกับ new love ซึ่งเป็น true love ของคุณ คุณพร้อมแล้วล่ะสำหรับรักครั้งใหม่แล้วก็รักแท้ แต่ทีนี้ Two of Pentacles ออกมาบอกว่ามันอาจจะต้องอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจเลือกนะ คุณอาจจะต้องตัดสินใจเลือกระหว่างรักครั้งใหม่กับคนคนนี้ ซึ่งเขาจะกลับมาเป็น King of Cups นะ กลับมาพร้อมกับความประพฤติที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออเปลี่ยนไปจากเดิมนะ ดีขึ้นแล้วก็กลับมาหนนี้คือมาด้วยความรู้สึกจริงๆ ที่เขาอยากจะมีคุณไว้ในชีวิต ดังนั้นดังนั้นมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ซีเรียสหน่อยที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกนะคะ ทีนี้ energy ออกมาบอกว่าคุณอาจจะ say no ให้กับอะไรเดิมๆที่คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันทำให้คุณรู้สึกไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันจะมีปาฏิหาริย์ในเรื่องราวของความรัก หรือว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างชี้นำทางให้คุณได้คุณ ให้คุณได้ตัดสินใจเลือกได้อย่างถูกต้อง แต่ที่แน่ๆนะคะ ใครคือคนที่ใช่หรือไม่ใช่คนคนนี้จะต้องเป็นรักแท้ของคุณรักแท้รักที่ดีก็คือนะคะ เขาจะต้องทำให้ความสัมพันธ์ดีวันดีคืน แล้วก็อยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตตลอดเวลานั่นเองเนาะเอาละ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่คุณคนโสดบ้าง คนโสดคุณอาจจะโสดมาได้นานสักระยะแล้วนะ คุณอาจจะใช้เวลาอยู่กับตัวคุณเอง หรืออาจจะรู้สึกว่าไม่พร้อม แต่ energy ของ Angel ออกมาบอกว่า you ready คุณพร้อมแล้วนะ อย่าเพิ่ง say no ได้ไหม เพราะว่าคุณคนนี้เป็น true love นะ <laughs> ก่อนหน้านี้คนโสดอาจจะรู้สึกว่าไม่อะไม่เอาดีกว่า <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่อยากเหนื่อยแล้วอะไรประมาณนี้ อาจจะโสดมาได้นานแล้วด้วยแหละ หก เดือนขึ้นไป หรือเป็นปีสำหรับบางท่าน ขอดู energy ตัวคุณแล้วก็ใครคนนั้นที่คุณจะได้เจอ energy ขึ้นมาเป็น Moon อีกแล้ว <laughs> energy ใครคนนั้นที่คุณจะได้เจอค่ะ อืม energy เป็น The Star บทสรุปอีกหนึ่งใบค่ะ ออกมาเป็น Queen of Pentacles Energy ออกมาบอกว่า คนโสดมีเกณฑ์คุณจะได้พบเจอรักแท้เพราะคุณพร้อมแล้ว แม้ว่าจะใช้เวลานานสักหน่อย แต่หนนี้เรียกได้ว่าคุ้มค่านะ คุ้มค่าคุ้มราคาทีเดียว ได้ดั่งใจคุณจะได้เจอคนที่ถูกใจนะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีแต่มันยังไม่ถูกใจคุณ คุณก็อาจจะตัดสินใจอยู่คนเดียวไม่เลือก หรือว่าเรื่องราวความรักเดิมๆมันหลอน มันทำให้คุณกลัวว่ารักครั้งใหม่มันจะไปไม่รอดหรือเปล่า หรือคุณไม่เหมาะอยู่เป็นโสดดีไหม ปริ่มๆอยู่ในหนทางนี้แล้ว The Star ออกมาบอกว่ามีเกณฑ์ว่าคุณจะได้พบเจอรักครั้งใหม่ ซึ่งเป็น soulmate ของคุณนี่แหละ Queen of Pentacles ออกมาบอกว่าในเวลานี้อาจจะมีเข้ามาแล้วเป็นชาวธาตุดินแล้วก็ดูดีซะด้วย เพียงแต่คุณยังลังเลใจใช่ไหมไม่ต้องลังเลใจค่ะ เดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงเดือนที่คุณจะได้รู้คำตอบว่าคนคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ มันจะมีเรื่องราวเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาได้เปิดเผยความรู้สึก หรือมันจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเออคนคนนี้เหมาะสมจริงๆนะที่เราจะเปิดใจให้กับเขาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ถ้ายังไม่ได้เจอหนึ่งเดือนขึ้นไปนับจากนี้เนาะคุณมีเกณฑ์ว่าจะได้เจอรักแท้ของคุณนะคะ คุณคนโสดหลังจากที่รอมานาน บางท่านอาจจะได้สละโสดแล้วเร็วๆนี้ดีใจด้วยค่ะ เอาล่ะมาถึงสถานะไม่ชัดเจนเรามาดูกันหน่อย คุณใช้เวลาอยู่กับตัวเองค่อนข้างเยอะเลยนะ คิดทบทวนถึง ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา Three of Cups มันอยู่ตรงนี้ Energy ของ Celebrate หรืออาจจะ Energy ของ Choice เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ขอดู Energy ตัวคุณตัวเขาและบทสรุปทั้งหมดนะ Energy ตัวคุณเป็น Four of Swords ค่ะ คุณกำลังตัดสินใจอย่างหนักเลย แปลว่าในเวลานี้คุณมีตัวเลือก หรืออาจจะเป็นเขา แต่ Energy มาจากฝั่งคุณค่ะ Judgment ขอบทสรุปอีกหนึ่งใบค่ะ เอาละได้แล้ว Wheel Fortune เหมือนคุณจะต้องอยู่ในห่วงของการตัดสินใจเลือกว่าตกลงคุณจะเลือกใครไว้ในชีวิต และใครคนที่ว่าที่คุณจะเลือกจะต้องเป็นคนที่ชัดเจนกับคุณที่สุด ดังนั้นในเวลานี้ราศีพฤษภคุณอาจจะมีคนคุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มเริ่มจะคุย ถามว่าคุณให้ใจใครมากน้อยที่สุดบอกเลยว่า พอๆกันต้องบอกว่าแบบนั้นนะ Energy ออกมาบอกว่ามันมี Judgment และ Wheel of Fortune เกิดขึ้น ไม่แน่ว่าคนคนที่คุณดีลอยู่ด้วยที่คุณกำลังจะตัดสินใจเลือกเนี่ย หนึ่งในนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะ ชัดเจนกับคุณมากยิ่งขึ้นจนทำให้คุณได้รู้นะคะสอง vibration เนี้ยว่า โอเค คนนี้ชัดเจนที่สุดดังนั้น ฉันจะเลือกดีลกับคนคนนี้ทำไมล่ะ <laughs> เป็นประมาณนี้ หรือถ้าเขามีคนคุยอยู่ในเร็วนี้เขาจะตัดสินใจเลือกคุณนะคะ Energy นะคะ คุณได้ดีลกับ True Love เพราะคุณพร้อมแล้วที่จะพบเจอรักแท้ของคุณ อาจจะอยู่ในนี้หรืออาจจะอยู่ใน New Love ที่กำลังจะเข้ามาก็ได้ เพราะ Energy ของการตัดสินใจเลือกแล้วคุณมี choice นะ คุณจะตัดสินใจเลือกได้และคุณจะ say no ให้กับคนที่คุณรู้สึกว่าไม่ใช่ไม่ชัด แล้วคุณเลือกคนที่ชัดเจนกับคุณมากที่สุด เห็นคุณค่าของคุณมากที่สุด แล้วคุณก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณจะมีความสุขกับคนที่เขาชัดเจนกับคุณนั่นเองนะ เหมือนเป็นปาฏิหาริย์เหมือนกันนะ หรือในเวลานี้เหมือนดีลกับคนคนนี้ก็ไม่ชัดนานแล้วอะค่ะนะแล้วอยู่มีใครเข้ามาชัดกว่าคนนี้คุณตัดสินใจได้ทันทีเลย อืม คนนี้ดีกว่า รู้สึกดีกว่ากันเยอะ อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้จ้า เอาละมาถึง คนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นเหมือนก่อนหน้านี้มีเรื่องให้ต้องซีเรียสเครียดและคิดมากกันหลายๆเรื่องนะ น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกของคุณทั้งสองคนด้วย เรื่องรอบข้างด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ขอดู energy ตัวคุณตัวเขาบทสรุปนะ Energy ตัวคุณเป็น Chariot อืม บางท่านรอคอยการเดินทาง แต่มันเหมือนยังไม่ได้ค่ะนะ อาจจะทำให้คุณทั้งคู่เครียด Energy การเดินทางเยอะแยะไปหมดเลยและโซเชียลมีเดีย ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอเค Three of Pentacles เดือนกุมภาพันธ์จะเป็นเดือนที่คุณจะได้ work on your relationship ทำงานอย่างหนักแล้วล่ะ เตรียมการอย่างหนักนะ อย่างแรกเตรียมการเดินทาง แผนการเดินทางมันเงียบมานานพอสมควรนะ เหมือนจะไปได้แล้วก็ไม่ได้อยู่อย่างนี้แหละ มันทำให้คุณทั้งคู่เครียดพอกัน เพราะคิดถึงกันมาก คุณทั้งคู่อาจจะอยู่แดนไกลอยู่คนละที่อยู่ห่างกัน หรืออาจจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียเยอะนะ เพราะในสถานการณ์ช่วงนี้ก็ยากลำบากอยู่ แต่ว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะ เขาอาจจะเดินทางมาพบเจอคุณถ้าอยู่ในเมืองไทยนะ แต่ถ้าเป็นต่างชาติเนี่ยมองดูว่าคุณจะได้รับข่าวข่าวแล้วก็แผนการแน่ชัดว่าเขาจะสามารถเดินทางมาหาคุณอีกเมื่อไหร่นะ จะมีเกณฑ์การวางแผนร่วมกันในการ ที่จะทำยังไงต่อไปอ่ะให้อนาคตความรักมัน work มากยิ่งขึ้น Three of Pentacles มันคือการร่วมกันทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะ เป็นจริงมากยิ่งขึ้น แล้วก็หาทางออกร่วมกันได้นั่นเองนะ คู่ของคุณนะอาจจะได้ส่งข่าวคราวข่าวดีในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ยให้คุณได้รับรู้แล้วมันทำให้คุณรู้สึกดีใจมากขึ้น มันมาถึงเร็วกว่าเดิม ใครจะไปรู้เนาะ เพราะว่าวัคซีนใกล้มาแล้วไงคุณอาจจะได้เจอคู่ของคุณเดือนเมษาจากที่คุณท้อคิดว่าน่าจะเป็นปลายปี มันอาจจะเลื่อนขึ้นมาเป็นกลางปีก็ได้นะ ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จสมหวังนะคะ คนมีคู่ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้อย่าเพิ่งท้อไปซะก่อน ในเมื่อคุณมีรักแท้อยู่ในกำมือแล้วนะ แล้วคุณก็รู้แล้วว่าเนี่ยคือคือรักแท้ คุณพร้อมแล้วสำหรับ step ต่อไป step ต่อไปของรักแท้มันยากตรงไหนรู้ไหมมันยากที่จะไปต่อหรือพอแค่นี้กับอุปสรรคนะ แต่ คุณจะต้องทำให้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตคุณให้ได้ ฟันฝ่าอดทนรอคอยนะ คนอื่นเขาก็รอ เราก็รอได้อะนะ ดีกว่าที่เราจะต้องเจ็บซ้ำช้ำช้ำใจกับคนที่ไม่ใช่ มีคนที่ใช่อยู่ในกำมือรอเวลาที่เหมาะสม เจอกันอีกครั้ง วางแผนครอบครัวกันได้เลย แล้วก็ในช่วงปีนี้ผู้อ่านว่ามันควรจะเป็นปีที่ทุกๆท่านทุกๆคู่ได้ผ่อนคลายลงในเรื่องราวของความรัก คงจะได้ใช้ชีวิตกลับมาเรียกได้ว่าเกือบจะปกติมากยิ่งขึ้นนั่นแหละนะ เป็นกำลังใจให้ราศีพฤษภนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ